PIH Hospitel อาคารสถานที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม สะดวก ปลอดภัย และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ มีการแบ่งพื้นที่กั้นขอบเขตการให้บริการเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน PIH Hospitel ให้บริการห้องพักแบ่งเป็น 2 ประเภท ห้องพักแบบ VIP ราคาต่อคืน 3,200 บาท พักได้ไม่เกิน 3 ท่าน ห้องพักแบบ Standard ราคาต่อคืน 2,000 บาท พักได้ไม่เกิน 2 ท่าน ทั้งนี้ยังให้บริการอาหาร 3 มื้อต่อวัน น้ำดื่ม และฟรี Wi-Fi อีกด้วย PIH Hospitel ได้จัดระบบบริการสุขภาพ ระบบสนับสนุนที่สร้างความมั่นใจ ให้ความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้รับบริการ อาทิ เครื่องมือเครื่องใช้ ยา และเวชภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการดูแลผู้เข้าพัก การจัดระบบทางเดินหรือ pathway เข้าออกเพียงทางเดียว อัตรากำลังเจ้าหน้าที่พยาบาลต่อการดูแลผู้เข้าพัก 1 ต่อ 20 มีทีมแพทย์ที่ปรึกษาเชี่ยวชาญด้านมาตรฐานการป้องกันการติดเชื้อโดยเฉพาะ ทีมแพทย์พยาบาลประจำตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแมคคอร์มิคได้ทันที รถพยาบาลเพื่อการให้บริการรับส่งผู้ป่วยได้ 24 ชั่วโมง ระบบการฉีดพ่นฆ่าเชื้อ เช็ดถูทำความสะอาดด้วยน้ำยา การอบฆ่าเชื้อทำความสะอาดเครื่องใช้ต่างๆ ให้มีความเหมาะสมต่อการควบคุมการระบาดของเชื้อโรค ระบบการจัดการขยะติดเชื้อ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง PIH Hospitel ร่วมสร้างสังคมที่มีสันติสุขด้วยสัจจะบริการ เป็น Hospitel แห่งการเยียวยารักษาด้วยหัวใจ และดูแลแบบครอบครัว